ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ทำให้ผม
ครับ
ครับ
ได้รับความรู้มากมายเลยครับ
ครับผม
ครับอ่ะต่อไปเลย
ต่อไปน้องคนที่สอง
น้อง
สวัสดีค่ะแยมค่ะสวนุชคำพีระนะคะวันนี้มาค่ะได้รับความรู้มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับการพูดบ้างหรือว่าอะไรบ้างแล้วก็คุณครูก็กดดันหนูด้วย
น้องแยมนะคะ
<laughs> มาครั้งแรกนี่คือพูดไม่ออกเลยแต่ว่าช่วงหลังนี่คือดีขึ้นมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณที่มอบโอกาสนี้ให้หนูนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับความรู้สึกตอนแรกกับตอนเนี้ยเป็นยังไงครับ
ค่ะอ่ะ อืม
ตอนแรกนี่คือจะตื่นเต้นค่ะแต่ตอนนี้ก็คือ
อ่า
ยังไงก็ได้ค่ะ
ตื่นเต้น ทุกคนนะตื่นเต้น
ตื่นเต้นทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นทุกคนอยู่แล้วนะคะสำหรับการประกวดในครั้งนี้
ใช่ตื่นเต้นทุกคน
ค่ะ
แต่พอได้จากตรงนั้นมาปุ๊บมาถึงตรงนี้
อ๋อรู้สึกชิลเลยค่ะรู้สึกทุกอย่างโอเคแล้ว
โอ้โห ชิลเลยครับ โอเค
สู้ตายค่ะ
สู้ตายนะคะอ่ะน้องคนต่อไปค่ะ
โอเคสู้ตายนะครับต่อไปน้องคนต่อไปครับ
น้องอะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเอิร์ธกมลธรโกมลทัศน์ครับ
น้องเอิร์ธนะครับ
ครับ
ก็สำหรับที่มาประกวดในวันนี้ครับก็ตอนเช้ามาก่อนก็โอ้โหตื่นเต้นเหมือนกันว่าเฮ้ยวันนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเปิดหัวมาเจ
ครับ โอ้ ย โอ้ย
ออาจารย์แล้วบอกว่าคำเดียวประทับใจครับ
เป็นไงครับอาจารย์กดดันเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่าเวลาทำงานจริงๆกับ
อืม
สิ่งที่อาจารย์ให้มานั้นบางครั้งก็
แต่เราก็เคยทำมาด้วยใช่ไหมครับ
เรา ครับผมเราก็รับรู้ได้เลยครับว่ามันใช้งานจริงๆครับแล้วมันก็
อืม ทำไมเราทำเคยทำมาแล้วทำไมมาตรงนี้มันถึงตื่นเต้นนะครับ
เวทีเปลี่ยนครับ
โอ้โหเวที
เวที
เวที
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนหลายๆอย่าง
งั้นก็ต้องปรับ
ค่ะ
เปลี่ยนครับใช่ครับ
ใช
แล้วอ่ย่างตอนเช้าผมยอมรับเลยว่า ตื่นเต้นครับแล้วก็
อืม
แล้วอาจารย์ก็ได้บอกครับได้แนะนำเคล็ดเทคนิคก็
แล้ว อ่า
อืม
ใช่ใช่
แก้ไขได้จริงครับแล้วตอนนี้ก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกโอเคครับ
มาที่นี่ได้อะไรเยอะมากเลย
โอเคแล้วเนาะ
ครับผมได้ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกคนครับ
ใช่ไหมครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากถึงเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆทางบ้านที่ไม่มีโอกาสได้มาในวันนี้หน่อย
ขอบคุณครับ ครับผมก็ ยังมีโอกาสหน้ายังไงก็
อืม
มาลองมาดูครับกับ
มีรุ่นที่สามรุ่นที่สาม
ครับ VJ Idol Search ครับกับช่อง
ครับผม
Super Bangkok TV ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะคนต่อไปเลย
ต่อไปน้องที่ คนที่สี่
อ่า
ครับผมสวัสดีครับผมเมฆนะครับผมกิตสนตระกูลนะครับผมก็ ความรู้สึกวันนี้เนาะนะครับก็คือตอนแรกมาเนี่ยคือเหมือนจะไม่ตื่นเต้น
ครับน้องเมฆ อ่า
อ่า
สุดท้ายตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากนะครับคือปกติเราก็อยู่ข้างนอกเนาะเราก็แบบมี
ตื่นเต้น อ่า
พูดมีเป็นพิธีกรแต่คือเราไม่เคยแบบคือเราไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีกล้องด้วยนะครับแต่พอมาที่นี่นะครับทั้งสคริปต์ทั้ง
เป็นไงครับเจอกล้องเจอ อ่า มีกล้องมีคนมี
ใช่
อ่า
นะครับแล้วแถมมีแบบ
มีไฟกลัวไฟใช่ไหมครับ
ทฤษฎีแบบอะไรอย่างนี้ ใช่ครับแสบตามาก
อ๋อกลัวแสงกลัวไฟ
ไม่ใช่นะครับ ก็นั่นแหละครับก็คือว่าพอเรามาทฤษฎีมาเรียนทฤษฎีมาอะไรรู้สึกมันไม่เหมือนกับ
อ๋อ
ข้างนอก
มันได้ทฤษฎีปุ๊บปฏิบัติเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนข้างนอกเหมือนเมื่อก่อน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
เราต่อยมวยวัดเนาะ